รักกันมากแล้วใช่ไหม ฉันจะได้ช่วยสงเคราะห์ให้
พิมพ์
พิมพ์ออน อย่าทำร้ายโมก
โมก อะไรกันเนี่ยโมก ใช่ยิงปล่อยองค์ทีพลจับผมไว้ทำไมเนี่ยจับมันนอนจับข้อหาอะไรก็ได้ปล่อยปล่อยเลยโมก นี่นายลืมไปแล้วเหรอ วิญญาณของเจ้าคุณสืบอยู่ในมือใครอ่ะ ถ้าเราไม่ปล่อยผู้หญิงนั้นกลับไปอ่ะ มันต้องขู่ทำร้ายท่านแน่ แล้วพิมพ์ล่ะครับ ใช่ว่าพี่จะไม่เห็นแก่พิมพ์นะ แต่นายต้องนึกถึงใจของพ่อลุงบ้าง ท่านจะทุกข์ใจแค่ไหน ถ้าวิญญาณปู่ของท่านต้องเป็นอะไรไปอ่ะ โถ่ นี่เราไม่มีทางไหนที่จะสู้พวกมันได้เลยเหรอพี่
เอาที่ไหนมาพูดอะปลายเข้าใจผิดไปหรือเปล่า
ปลายก็อยากจะเข้าใจผิดเหมือนกันแต่ความจริงมันไม่ใช่ คุณพิมพ์อ่ะแกคิดยังไงของแกก็ไม่รู้ถึงได้สลัดรักคุณโมกได้ลงคอทั้งทั้งที่เขาเป็นคนดี
พี่เสียดายแต่คุณพิมพ์มาสิ พี่พงษ์ของเราเป็นเสือผู้หญิงจะจริงจังกับใครได้นานสักแค่ไหน ต่อให้สวยหยาดเยิ้ม มันก็เปลี่ยนสันดานพี่พงษ์ให้กลายเป็นแมวนอนหวนไม่ได้หรอก
พิรดาเคยคิดยกปลายให้กับพี่พงษ์ด้วย
จริงเหรอปลาย นี่แกคงยึดคติเรือล่มในหนองแล้วทองจะไปไหนมากไปหน่อยอ่ะ อย่าไปคิดถึงมันเลยนะปลาย เสียดายแต่คุณพิมพ์มาสิ ไม่น่าเป็นน้ำนิ่งไหลลึกไปได้ วันนี้เขาเปิดเผยท่าแท้เขาออกมาแล้ว
แล้วพี่ระดาล่ะคะ แม่ต้นคิดว่าพี่ระดาท่าแท้เป็นคนยังไง
ไม่จริง ไม่จริง แกโกหก แกโกหก ฉันไม่เชื่อแก ฉันไม่เชื่อแก แกโกหกไม่จริง
คุณผู้ชายคะลงไปทานข้าวเถอะค่ะ คุณผู้ชายไม่สบายหรือเปล่าคะ
ไปพ้น ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
ค่ะ
ไป
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีวัน ฉันไม่ได้เป็น ฉันไม่ได้เป็น
พงอยู่ไหน
อยู่บนห้องค่ะ เก็บตัวเงียบมาตั้งแต่เช้าละ
อิสระเลว ทั้งที่รู้ว่าฉันก็รออยู่ ป้ารู้ไหม ไอ้ม่อมมันจะมาเอาตัวฉันไปอ่ะ
จริงเหรอคะคุณหนู
ฉันกลัวแทบตาย มันเกือบจับตัวฉันได้ละ แต่ดีนะที่ฉันมีปืน
นี่มันกล้ากำแหงกับคุณหนูขนาดนี้เชียวเหรอคะ น่าจะฆ่ามันให้ตายเนาะ
ฉันคิดไม่ผิด พวกมันวางแผนจะเอาร่างพิมพ์อ่อนคืน
แต่มันทำอะไรคุณหนูไม่ได้หรอกค่ะ ตราบใดที่เรายังมีเจ้าคุณสืบอยู่ในเงื้อมือเรา
แต่ฉันอยากจัดการพิมพ์อ่อนมากกว่า
ปัญหามันอยู่ที่ไอ้แก่นั่นคนเดียว ไอ้เชื้อมันมีกลิ่น ป้าเข้าถึงตัวนางเด็กพิมพ์อ่อนนั่นไม่ได้
แต่ฉันอยากรู้ ทำไมวันนี้พงถึงไม่ไปตามนัด วันนี้ทำไมไม่ไปตามนัด ทำไมไม่เปิดไฟละพง นอนมืดๆอยู่ได้ ไม่ได้หลับไม่ใช่เหรอ ไม่สบายหรือเปล่า
เปล่า ผมสบายดี
แล้วทำไมไม่ลงไปทานข้าว เห็นสุนีบอกว่าวันนี้ทั้งวันคุณไม่ได้ทานอะไรเลย
ผมไม่หิว
คุณเป็นอะไรหรือเปล่า มีอะไรบอกฉันได้นะ เผื่อฉันจะช่วย
โอ้นี่เรื่องผู้พาจริงๆจะมารำคาญไปไหนก็ไปไปไปให้มันพ้น ไป
ตามใจ ไม่ยุ่งก็ได้ เก่งนักก็ช่วยตัวเองก็แล้วกัน
เฮ้ย จะไม่เป็นอย่างนี้วะ
เป็นดังเวรกรรม หรือต้องคำสาปให้รักต้องพรากไม่เคยสมดังใจ โหยหา